ค่ะ วันนี้วันที่ 17 มีนาคม 2566 แม่ทำอะไรจ๊ะ <laughs> ทำอะไรอยู่คะ รดน้ำต้นไม้เหรอ เดินดีๆนะ
อืม
<laughs>
ไม่ชอบไม่ชอบก็
พ่ออาบน้ำอยู่ เพิ่งเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่เอง <laughs> ล้างมือก่อน มือเปื้อน เดินดีๆนะจ๊ะ
อย่างนี้ จะหลานจะมาเห็นนะว่า ไอเอ็ม
เดินดีๆ ใช้สามขาเดิน วันนี้วันศุกร์แน่เลยเนี่ย แม่ใส่เสื้อสีฟ้า
อืม
ใช่ไหมจ๊ะ
อืม
<laughs> เสื้อลายสวยจัง เป็นลายฉลุนะ ลายฉลุลูกไม้
ลูกไม้
ผ้าลูกไม้ สวย
อืม
<laughs>
เดินเดินดู แล้ว
ดูผมแม่กระโดกอีกแล้ว ข้างหลัง เดี๋ยวมันเอาลงให้
แม่ไม่ได้ใส่
นะ
อะไรเลย
ไม่ได้คาดผม
ไม่คาดผม
ลืมคาดผม
จะมาเถอะ
เอาลงละ เอาลงละ <laughs> ไม่ได้คาดผมมา <laughs> สวยสวย
อืม
<laughs> เหนื่อยเหรอ เหนื่อยมากเลยไหม เหนื่อยเนาะ
เดินมาเรื่อยๆลงดูต้นไม้ดูอะไร
<laughs> ออกกำลังกายช่วงเย็น ช่วงเย็น เมื่อกี้กินฟักทองนึ่งอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> พ่อบอก เอ๊ะ ได้กลิ่นหอมอะไรนะ
<laughs>
<laughs> พ่อมันบอก เอ้า ก็กลิ่นฟักทองนึ่งไง
อืม
บอก มันก็เลยเลื่อนถาดไปพ่อบอก ดมดูสิ ดมดู พ่อก็ดม เออ จริงๆด้วยมันกลิ่นฟักทอง
อืมสงสัย
โอ้ยเสื้อเปื้อนอะไรดำๆ หมิ่นหม้อ นี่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  นี่ นี่ เห็นป่ะ ดำๆเนี่ย
อืม
หมิ่นหม้อ
จิกมัน
<laughs> เดี๋ยว อย่าเพิ่งปัด เอา เดี๋ยวเอาทิชชู่ปัดเอา เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ปัดเอา
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวจะถอดออก
<laughs>
เดี๋ยวถอดออก
แม่เดินเข้าบ้านแล้ว ไปรดน้ำต้นไม้มา พ่อกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวอาบเสร็จก็กินข้าวเย็นกัน
มันคงเป็นเพราะตกค้างนะคะ จำความได้
นี่สว่าง <laughs> เปิดไฟสว่าง เปิดไฟสว่างแล้ว แม่กำลังเดินไปหลังบ้าน
ก็เพราะรองเท้าด้วยนะจะบอกให้
เดินตามแม่ไป
มันจึงเป็นของรองเท้า
พ่ออาบน้ำอยู่นี่รถจอดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนี่เอง
ถอดเสื้อผ้าแล้ว
ก็เป็นของพีพอ
<laughs> ถอดละ <laughs> เสื้อเปื้อนเลยไปรดน้ำต้นไม้มา ถอดแล้วแม่โชว์สายเดี่ยวแล้วครับสายเดี่ยวแล้วครับสายเดี่ยวเสียวหลุดครับ <laughs>
อยากทำงานที่พีพอบ้าง
สายเดี่ยวเสียวหลุดครับคุณแม่คนสวย <laughs> นั่งพักนั่งพักนั่งพัก
ฉันรักพีพอ
บาย
นั่งพัก
นั่งพัก
นั่งพักก่อนเอ้ยโชว์สายเดี่ยวสีขาวครับ
พีพอให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถเข้าไปทำงานกับแบรนด์ของเขา โดยที่ไม่สนใจว่า
<laughs> โอเคนะ
เขาจะเป็นใครมาจากมุมไหนของโลก
โอเคนะ จะได้หายเหนื่อย <laughs> ตากพัดลม
โอ
ขอ้ให้เขามีฝีมือ
เออเดี๋ยวหมุนพัดลมให้เดี๋ยวหมุน
แล้วก็ใจรักรองเท้าก็พอ
นั่งนี่
พัดลมให้
ถ้าสมมุติว่า
อ่ะ ขยับพัดลมให้แม่
ผมเป็นผู้บริหารของพีพอ
พัดลมโดนแล้วปรับพัดลมให้แม่ตรงพัดลม
คุณอยากจะพูดอะไรกับผม
กินน้ำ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  เนี่ยพัดลมจ่อแม่ละเย็นเย็นละ
ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด
นะ <laughs> แค่นี้นะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่ เชื่อเถอะค่ะว่า ฉันคือคนที่รักรองเท้า
ขอบคุณค่ะ
และรักแบรนด์ของคุณมากที่สุด
ฮะ